ปี 2025 นี้มีสนามบินใดบ้างที่มีวิวสวยที่สุดในโลก คุณอาจจะคิดว่ามันคงเป็นเรื่องของภูมิทัศน์ที่สวยงามเท่านั้นแต่คุณอาจจะตกใจกับผลลัพธ์ที่ไม่คาดคิด ทีมสำรวจได้ศึกษาเชิงลึกในช่วงเวลาที่เครื่องบินลงจอดเพื่อหาคำตอบว่าสนามบินใดที่สามารถดึงดูดความสนใจของผู้โดยสารได้จริง และได้เปิดเผยอันดับสนามบินที่มีวิวสวยที่สุดในโลกปี 2025 โดยใช้เทคโนโลยีติดตามสายตา Eye Tracking เพื่อวัดว่าสนามบินใดสามารถดึงดูดความสนใจของผู้โดยสารได้เร็วและคงความสนใจไว้ได้นาน แต่คุณรู้ไหมว่ามีสนามบินบางแห่งที่ไม่ได้มีภูมิทัศน์ที่สวยงามเหมือนกัน แต่ก็สามารถดึงดูดความสนใจของผู้โดยสารได้อย่างมาก ตัวอย่างเช่น สนามบินลอร์ดฮวยออสเตรเลียที่ได้รับคะแนนสูงสุด 85 คะแนน เนื่องจากภูมิทัศน์ที่หลากหลาย และน่าตื่นตาตื่นใจทั้งภูเขาเขียวขจีผืนน้ำสีฟ้าคราม และแม้แต่สัตว์ป่าที่หายากก็สามารถเห็นได้ในช่วงเวลาก่อนลงจอด และคุณคิดว่าสนามบินใดจะอยู่อันดับ 2 มันอาจจะไม่ใช่สนามบินที่คุณคิด สนามบิน queenstown นิวซีแลนด์ ที่ได้รับคะแนน 79 คะแนน เนื่องจากภูมิทัศน์ที่น่าตื่นตาตื่นใจของเทือกเขาแอลตอนใต้ และทะเลสาบวาคาดปูที่สวยงาม แต่คุณรู้ไหมว่ามีสนามบินบางแห่งที่ต้องการทักษะการบินที่ยอดเยี่ยมจากนักบิน สนามบิน pitkin county ของสหรัฐ ที่ได้รับคะแนน 77 คะแนนเป็นตัวอย่างที่ดี เนื่องจากนักบินต้องบินลัดเลาะผ่านภูเขาที่สูงกว่า 14,000 ฟุต และคุณคิดว่าสนามบินใดจะอยู่อันดับ 10 มันอาจจะเป็นสนามบินที่คุณไม่คาดคิด สนามบินนานาชาติ Daniel K. Inouye ของสหรัฐ ที่ได้รับคะแนน 68 คะแนน เนื่องจากภูมิทัศน์ที่หลากหลายของหาดไวกิกิภูเขาไฟไดมอนด์เฮดและเทือกเขาโคโอเลา ดังนั้นถ้าคุณกำลังมองหาประสบการณ์การเดินทางที่น่าตื่นเต้น และไม่เหมือนใครลองพิจารณาสนามบินเหล่านี้ดูสิ แต่คุณคิดว่าสนามบินใดควรอยู่อันดับหนึ่ง และทำไม ขอให้คุณแบ่งปันความคิดเห็นของคุณกับเราในช่องคอมเมนต์ด้านล่าง